ฝังรูปใต้ฐานพระแก้ดวง เสริมดวง เปิดดวงได้ดีที่สุด สวัสดีมิตรทั่วแดน แฟนที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันทางช่องไลสาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับวิธีการแก้ดวง เสริมดวง เปิดดวงที่ดีที่สุดโดยการฝังรูปถ่าย เขียนชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดฝังไว้ใต้ฐานพระให้เป็นเนื้อเดียวกับฐานพระตามคติความเชื่อตั้งแต่โบราณการฝังรูปใต้ฐานพระและเขียนวันเดือนปีเกิดโดยครบถ้วนฝังใต้ฐานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับองค์พระประจำวันเกิดและนำไปถวายวัดในโบสถ์ที่มีพระทำวัดเช้าเย็น เชื่อกันว่าเทวดาจะไปประจำอยู่ในองค์ฐานพระประจำวันเกิดที่เราได้ถวายไว้ เพราะโบสถ์ที่มีพระทำวัดเช้าเย็นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เวลาทำวัดจะมีเทพเทวดามาร่วมทำวัดสวดมนต์กับพระสงฆ์และพระพุทธรูปที่เข้าไปอยู่ในโบสถ์องค์ใหม่จะมีเทวดาเข้าไปรักษาอยู่ในพระพุทธรูปองค์นั้นและรักษาผู้ถวายพระพุทธรูปประจำวันเกิดองค์นั้นทำให้ผู้ที่ถวายพระประจำวันเกิดจะได้รับการคุ้มครองอยู่ตลอดเวลากรรมที่ปิดบังกั้นคนนั้นอยู่จะถูกเปิดเรียกว่าการเปิดดวงเปิดชีวิตใหม่ให้แก่ผู้ถวายพระประจำวันเกิดของตนเองจากที่เคยทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จจากที่เจ็บป่วยก็จะหายเจ็บป่วยหรือเบาบางลงจากที่ไม่เคยทำอะไรติดติดขัดขัดก็จะหายไป และอื่นๆอีกมากมาย ตามที่คนนั้นประสบพบเจอจากรางร้ายก็กลายเป็นดีนั่นเอง นี้คือวิธีเปิดดวงที่ดีที่สุดและทำกันมาตั้งแต่โบราณ แต่ในปัจจุบันนิยมสร้างพระและถวายพระประจำวันเกิดแบบฝังรูปใต้ฐานพร้อมเขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดโดยละเอียดไว้ใต้พระประจำวันเกิดของบุคคลนั้นๆแบบเจาะจงทันที ยิ่งสร้างยิ่งถวายมากเท่าใด เทวดาย่อมรักษามากเท่านั้น เพราะพระพุทธรูปทุกหนึ่งองค์ที่เราถวายไว้ในโบสถ์จะมีเทวดารักษาหนึ่งองค์ ยิ่งบางคนถวายทุกปี ถวายไปหลายๆวัด ยิ่งมีเทวดาคุ้มครอง ดูแลรักษามาก ท่านผู้ฟังครับ อาจารย์ท่านแนะนำไว้ว่าให้ใช้รูปถ่ายประมาณ1 นิ้วในการฝังใต้ฐานพระด้านหลังรูปถ่ายให้เขียนชื่อนามสกุล วันที่เกิด วันเดือนปีเกิดไว้อย่างชัดเจน ตัวอย่างการเขียนชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด เช่น ชื่อ1 นามสกุล2 เกิดวันที่1 วันอาทิตย์เดือนมกราคม เกิดปี 2511 นักกษัตริย์ปีมะแม เวลาเกิด ตี 1:11 นาที หลังจากนั้นให้นำไปถวายวัดตามวันเกิดของตนเอง ถวายวัดที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำวัดเช้าวัดเย็นทุกวันจึงจะได้ผลดีที่สุดและให้ถวายไว้ในโบสถ์ที่พระทำวัดเท่านั้น มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับประสบการณ์ผู้ฝังรูปใต้ฐานพระนี้ วันนี้ไร้สาระชาแนลได้นำตัวอย่างของ3คนมาฝากท่านผู้ฟังลองมาติดตามรับฟังกันครับ ท่านที่1บูชาพระประจำวันเกิด ทำไปได้3 เดือน เดินทางไปนอนที่กรุงเทพโดนเจ้าที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งเล่นงานในกรุงเทพโดยฝันร้ายพระเกศออกมาช่วย ซึ่งในความฝันนั้นครึ่งหลับครึ่งตื่น รู้ว่ามีคนมายืนบนหัว เอานิ้วเท้า ฝังลงไปที่หัวเพื่อให้ฝันร้ายระหว่างฝันรู้ตัวตลอดว่ามีนิ้วเท้าฝังมาในหัว ระหว่างฝันจะฝันเห็นคนเดินอยู่มีร่างไฟนับพันดวงกรีดร้องอันน่ากลัวมากจนเดินผ่านไป เห็นพระประจำวันเกิดที่ตนเองได้นำรูปถ่ายฝังใต้ฐานและไปถวายวัดแล้วมีเทวดาออกมาจากพระที่นำไปถวายนั้นออกมาปรามเจ้าที่สองคนที่เห็นในฝันนั้นซึ่งเจ้าที่นั้นเห็นเทวดาที่ออกมาจากฐานพระพุทธรูปก็ได้ก้มหัวกราบและถูกติเตียนจากเทวดานั้นและก็หายไปเป็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์มากกับการโดนเจ้าที่เล่นงานในความฝันและเห็นพระที่บูชาไปนั้นมีเทวดาออกมาช่วยท่านที่สองบูชาพระประจำวันเกิดฝังใต้ฐานแล้วนำไปถวายวัดเรียนด็อกเตอร์เรียนรามคำแหงซึ่งจบยากมากเรียนมาจนต้องให้อาจารย์เปิดขยายเวลาเรียนเพื่อจะให้จบให้ได้ซึ่งในรุ่นระดับมีนักธุรกิจนักการเมืองมาเรียนทั้งนั้นจบไปแล้วไม่กี่คนตอนนั้นตนตั้งใจ จะให้จบให้ได้มีอุปสรรคมาตลอดเวลาทำอย่างไร ก็ไม่จบ จึงบูชาพระประจำวันเกิดแล้วฝังไว้ที่ใต้ฐานพระ ปรากฏว่ามีวิทยานิพนธ์ที่ส่งมาหลายรอบไม่ผ่านก็ผ่านทันทีบทแปลภาษาอังกฤษต่อท้ายมีปัญหาบางจุดปกติไม่ผ่านอาจารย์ช่วยให้ผ่านทันทีซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่าแปลกมากๆซึ่งผู้บูชาพระแล้วนำไปถวายวัดเสร็จปรากฏว่าไม่มีอุปสรรคปัญหาส่งงานก็ผ่านฉลุยทันทีมีข้อผิดพลาดจากงานอาจารย์ก็ช่วยให้ผ่านไปจนได้และทำอะไรก็ไม่ติดขัดเหมือนที่ผ่านมาสบายใจที่สุดปี 2559 รับปริญญาเอกกลายเป็นด็อกเตอร์ท่านที่สามบูชาพระประจำวันเกิดฝังรูปใต้ฐานเพราะเจ็บป่วยพอบูชาไปแล้วก็นำไปถวายวัดที่มีพระทำวัดเช้าวัดเย็นเป็นประจำ และพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โดยให้นำไปไว้ที่โบสถ์ที่มีพระทำวัตรเท่านั้น ปรากฏว่าพอนำไปไว้ที่โบสถ์เสร็จ อาการเจ็บป่วยที่รักษามานานถึง 3 ปีที่ไม่เคยหาย หายไม่ขาด กลับหายไปเอง โดยไม่ได้ทำอะไรเลย ผลปรากฏว่าเจ้ากรรมนายเวรได้รับผลบุญจากพระที่ทำวัตรเช้าวัตรเย็นทุกวัน และมีการแผ่อุทิศส่วนกุศลทุกวัน จึงคลายลง กลายเป็นปาฏิหาริย์ที่ไม่คาดคิดสำหรับการบูชาพระประจำวันเกิดฝังใต้ฐาน แล้วนำไปถวายวัดนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอบพระคุณ สวัสดีครับ